สวัสดีนักศึกษา ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนภาษาไทย นะครับของบทที่4นะครับในหัวข้อ ศิลปะการพูดประเภทต่างๆนะครับเพราะนั้นการพูดเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีเทคนิคมันจะต้องมีศิลปะในการพูดนะครับไม่ว่าเราจะพูดในโอกาสต่างๆที่ได้รับมอบหมายไปพูดนะครับเช่นว่า ไปพูด ต่อหน้าสาธารณะ นะครับ ก็ มันมีเทคนิคนะครับมันมีเทคนิคว่าหนึ่งก็คือ เราอย่าไป จ้อง นะครับจ้องตาของผู้ฟังคนหนึ่งคนใดนะครับเดี๋ยวมัน สำหรับคนที่มีประสบการณ์ในการพูดหน้าเวทีสาธารณะนะครับถ้าหากว่ามัวแต่ไปมองจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะทำให้ความ เชื่อมั่นของผู้ฟังเนี่ยนะครับว่าเราเนี่ยนะครับ ยังมีประสบการณ์ในการพูดน้อยนะครับเพราะฉะนั้นในการพูดในประเภทต่างๆนะโดยหลักการแล้วนะครับเราจะต้องพูดแล้วก็กลาดสายตาไป ให้ทั่วบริเวณที่ ผู้ฟังนั่งฟังอยู่ นะครับในการพูดประเภทต่างๆเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติโดยเฉพาะของมัน นะครับ เราต้องทำการบ้านเราต้องมีข้อมูลในการพูดนะครับเช่นว่าเขามอบหมายให้ไป เป็น นักโต้วาที นะครับเป็นนักโต้วาทีอย่างเงี้ยเราต้องมีข้อมูลที่แม่นยำ นะครับหรือ ไปพูด เกี่ยวกับงานพิธีต่างๆนะครับเราที่สำคัญก็คือเราต้องมีข้อมูลนะครับจะเป็นชื่อบุคคลก็ดีนะครับชื่อสถานที่ก็ดีนะครับ พูดเนื่องในโอกาสอะไรนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับต้องทำการบ้านนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับการพูดเนี่ยมันก็เป็นพรสวรรค์ของนักพูด นะครับแต่บางครั้งถ้าเราได้รับมอบหมายไปพูดเนี่ยนะครับเราก็ต้องฝึกฝน นะครับต้องฝึกฝนเพราะว่า ความสามารถของมนุษย์เราเนี่ยไม่เท่าเทียมกัน นะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะไปพูดในประเภทต่างๆเนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ1เราต้องมีเวลาเตรียมตัว นะครับแล้วการพูดของเราก็จะเป็นเราจะควบคุมนะครับกระบวนการพูดของเราแล้วก็ กรอบในการพูดนะครับรวมไปถึง การกำหนดระยะเวลานะครับให้เหมาะสมกับเรื่องที่ เราจะไปพูด นะครับเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับต้องฝึกฝนต้องมีข้อมูลเยอะๆนะครับนักศึกษาจะต้องเรียนรู้ นะครับเพราะว่า วันดีคืนดีสมมุติว่า เขามอบหมาย นะครับมอบหมาย ให้เราขึ้นไปทำหน้าที่ในการพูดในโอกาสต่างๆนะครับ มันจะได้ไม่ตื่นเต้นแล้วก็ประหม่า นะครับก็ตรงนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยว่าต้องมีประสบการณ์แล้วก็ต้องมีข้อมูลที่แม่นยำ นะครับแล้วการพูดมันถึงจะมีประสิทธิภาพ นะครับ ส่วนกระบวนการในวันนี้นะครับ ก็ เราก็จะเรียนรู้นะครับผ่าน Google Site นะครับเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งที่มีการพบกลุ่มทางออนไลน์นะครับแล้วก็2เนี่ยนะครับ ก็คุณครูก็จะ ส่งแบบ ทดสอบก่อนเรียนไปให้พวกเราทำ นะครับส่งแบบพวก แบบทดสอบก่อนเรียนพวกเราทำนะครับพวกเราก็ไปเปิดดูในแบบทดสอบนะครับแล้วก็ ทำข้อสอบ นะครับเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับทำครบตามจำนวนที่คุณครูก็ส่งไปให้นะครับแล้วก็กดส่งกลับมายังคุณครู นะครับ หลังจากทำแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วนะครับคุณครูก็จะส่งเป็นคลิปวิดีโอ นะครับเรื่องศิลปะในการพูด นะครับแล้วก็พวกเราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน นะครับ ถ้าหากว่ายังไม่เข้าใจหรือว่ายังติดในประเด็นต่างๆอยู่นะครับให้พวกเราก็ตั้งคำถามกลับมาที่คุณครูนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะตอบกลับ นะครับ แล้วก็คุณครูจะส่งใบงานนะครับส่งใบงานครั้งที่5นะครับไปให้พวกเราทำ นะครับ ใบงานครั้งที่5เนี่ยนะครับ ครูจะให้เวลาพวกเรานะครับ ส่ง ใบงานในวันอาทิตย์ถัดไป นะครับส่งกลับมาที่คุณครูของนักศึกษา นะครับ แล้วก็ หลังจากเราเรียนแล้วนะครับผ่านกระบวนการต่างๆมาแล้วทั้งวันวันนี้นะครับก็ จะคุณครูก็จะส่งแบบทดสอบหลังเรียนไปพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับดูว่าหลังจากทำข้อสอบก่อนเรียน นะครับ กับ ทำข้อสอบหลังเรียนเนี่ยนะครับดูการเปลี่ยนแปลงของคะแนน นะครับว่าจะใคร ทำแบบทดสอบก่อนได้กี่คะแนนทำแบบทดสอบหลังเรียนได้กี่คะแนนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนเก็บของพวกเรานะครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ